พวกเรา4EVE นะคะเพิ่งปล่อยเพลงไปล้อเล่นไกลๆนะคะ สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube ช่อง 4EVE นะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากเล่นคอนเทนต์ TikTok อะไรเงี้ยพวกเราก็คิดท่าพวกเราคิดท่าเองด้วยนะคะ คิดท่าแล้วนะคะ สามารถไปแกะตามกันได้ค่ะ ให้เครดิตนิดนึงเนาะแล้วก็สามารถ stream ได้ที่ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ1 วันเกือบ1 ล้านแล้ว
แสนกว่าแล้วนะ
ทะยานไปทะยาน
600,000 ใช่
ทะยาน
ก็คือ วันเดียว ใกล้ถึงล้านแล้วอะเนาะเพลงมันแบบเพลงดีแล้วก็นักร้องก็สวย ก็แบบเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่าช่วยมาปั่นวิวช่วยอะไรอย่างงี้พวกเราก็แบบดีใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่แบบพวกเราไม่เคยทำมาก่อนด้วยค่ะ
อย่างเพลงนี้ก่อนหน้าทำเอาแฟนๆลุ้นมากกับหนุ่มๆที่ปรากฏอยู่ในวอล ยังไงครับคุณละอาย
ก็ใน MV นี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือพี่จำค่ะ ใช่ก็คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ รับบทเป็นเพื่อนของหนู เพื่อนอะไรเพื่อนไม่สนิทเพื่อนแบบเอ๊ะอะไรยังไงนะ เป็น เพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนแบบ คือเราอะคิดกับเขามากกว่าเพื่อนแต่เขาอะคิดกับเราแค่เพื่อน
เพื่อนกัน
ก็ไม่แน่ เฮ้ยเขาก็บอกอยู่แบบใน150คนแกเป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุด อย่าเป็นเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยโกรธอะไร
นอกจากเพลงจะดีแล้วแฟนๆก็จับจิ้นมาก
ก็ขอบคุณที่ชอบกันค่ะแปลว่าเราเล่นดีแปลว่าเราเล่นดี
จีบยากไหมคะพระเอก MV คนนี้ต้องยกเครดิตให้ใครคะ
ความพยายามให้คนนี้นะคะพยายาม ไม่คือเราก็อยากจะเป็นตัวจริงมากไง
จีบใช้เวลาจีบนานขนาดไหนคะ
จีบนานไหม
ก็ถึงทุกวันนี้ก็เขาก็ยังไม่สนใจหนู
คอนเทนต์
เออ
เรียกว่าวันนี้เป็นการโชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเพลงนี้
ใช่ค่ะ ก็ ฮะ ใช่ไหมถึงว่าเป็นการโชว์งานข้างนอกครั้งแรก แล้วก็เป็นเพลงแรกด้วยที่จะได้เห็นท่าเต้นพร้อมๆกันด้วย
โชว์เพลง อ่ะฝากติดตามหน่อยค่ะ
ก็ฝาก TikTok พวกเราด้วยนะคะ 4EVE Official ค่ะวันนี้แน่นอนแล้วก็แบบแอบถ่ายคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่อยากดูพวกเราในเรื่องต่างๆนะคะ ก็มีทุกแพลตฟอร์มค่ะ search คำว่า 4EVE
ขอบคุณครับ